เฮ้ย
ให้เสียงภาษาไทยโดยแป๊ะโรบอก
เคยเล่นเหรอ
คือเล่นอย่าง
เลยเลย
เฮ้ย คำเตือนเกมนี้มีเนื้อหา
This game
jump scare มีเลือดมีไฟฉายและมีเสียงดัง
เฮ้ย
เฮ้ยโหภาพสวยเกิน โทรศัพท์นี่คือ
อืม
ระเบิดอะ
ระเบิดโทรศัพท์ระเบิด
ตูมอะ
เฮ้ยมาละ
เออ
เอ
Missing Elvira ให้เสียงภาษาไทย
ลา
แปะ
<laughs>
โล
กูเองรับจบ
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ถ้าถ้าเกมไหนมี intro อ่ะจะให้เสียงภาษาไทยโดยแปะโรบอก
กูรับจบนะ
อ่า
คือกูมีมีเงินทั้งที่กูยังไม่ทันภาคอ่ะ
อ๋อตัวมันทับกันไอ
เนี่ย
อ๋อกูว่ามองไม่เห็นอะไรอะไรสักอย่าง
สัตว์
ไม่ใช่ทาง
อ๋อแล้ว
ฉัน
นี้สัตว์
กูไม่รู้ไปทางไหนเนี่ย
ต้อง หาข้อมูลเกี่ยวกับการหายตัวไปของเอลวิล่าโอเค
เฮ้ยมีโจรมาปล้นเราไอ้เหี้ยโอ้โหเนี่ยหลังอ่ะหลังแล้วอ่ะ
ไหน
ไม่ใช่นั่นกู
ไม่มีกุญแจ
อ๋อนี่แปะโรบอก
ใครอ่ะ
กลับกลับไปกลับไปกลับไป
นี่
อ๋อ
เอากุญแจไม่มี
ไม่ต้องใช้กุญแจ
ฮะ อ๋อ
กูเอาออกได้
เฮ้ยอูนี่ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้อูไอ้อูข้างหลังมึงไอ้อู
ไม่ใช่กู ไม่ใช่กู พวก Roblox ประสาทหลอนก็อย่างเงี้ยแหละ
อ๋อทางนี้โอ้ทางนี้เหรอ
อ๋อผิดทาง
ป่าเป็นป่าอุ้ยมา
สวัสดีครับ
ฮะ
เอ้ยอย่าแก
What
เชีย
เฮ้ยทำไมมีเสียงอ่ะ
โทษทีนะถ้าฉันทำให้เธอกลัวระหว่างฉันกลับบ้านแล้วฉันเจอเจอเธอไอ้ที่มึงไม่ใช่คนแล้วเนี่ยสภาพอย่างเงี้ย
มันต้องกดเองด้วยนะคลิกเมาส์เนี่ยไอ้สัส
อ๋อ
เอาจริงเหรออ๋อ
เออจริงด้วยกูว่ารออยู่ตั้งแต่
อ๋อมันบอกที่นี่ทิ้งร้างไม่ค่อยมีคนมาที่นี่พวกนายควรจะกลับไปซะจริงอย่างนั้นเถอะนายกำลังหาทางเข้าท่อน้ำอยู่สินะกุญแจอยู่กับฉันฉันเอาให้นายได้แต่ว่าฉันไม่มีเพื่อนเล่นเลยฉันเหงามากเลยอะถ้านายได้กับฉันแล้วก็จะให้กุญแจท่อน้ำเป็นของรางวัลนะเราจะไปเล่นซ่อนแอบกันนะ
โอ้โหไม่น่าเล่นด้วยเลยโอ้โห
ไอ้เหี้ย
ฉันจะซ่อนตุ๊กตาหมีแล้วนายก็ต้องหา
ดีนะเขาบอกว่าเล่นซ่อนซ่อนเล่นตุ๊กตาไอ้ตุ๊กตาหมีอ่ะที่ไม่ใช่พวกกูอ่ะ
น่าเล่นเล่นเลย
อืมเข้ามาแล้ว
มันคือโหลด
โอ้
นี่ไง loading
ไอ้ชี้อ่ะ อ๋อ เฮ้ยเหี้ย เหี้ย ไอ้สัตว์เลย
อะไร อะไรวะ
กูโดนบีบคอ
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ย
อ่ะมีคนมีคน
อะไรอ่ะ
มีคนแตะไปละแต่ว่า
เสียงแบบอ้อหายไป
สัตว์ คนตั้งสี่คนพ่อมึงแล้วเป็นกูอยู่ตรงกลางโดนเฉย
ไอ้เหี้ยตรงนี้มันตาหน้า
อยู่ห้องทางขวาอยู่ห้องขวา
ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้จุ๋ยนะ
มันคิว
เออหลังมึงอะหลังมึงอะหลังไอ้หัวแดงแดง double kill
ไอ้เหี้ย
ไป annihilation
เนี่ยเล่นกับมันอ่ะ อันนี้คือใครวะมันไม่
ไอ้แก่แล้วแหละ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มันวิ่งได้ปะ
อนาย annihilation
เฮ้ย
แล้ว
มา
เฟิร์สบ
ไอ้
ช้า
ลา
เหี้ย
เฟิร์สบลาเฟิร์สบลา
อ๋อต้องรอเวลาเหรอ
เข้าเป็นห้องทาง
กูเห็นเศษซากไอ้ปอนด้วย
ขวา
เข้าไปแล้วเฮีย
double kill
เฮ้ยเจอเจอหนึ่งเจอหนึ่ง
หนึ่งทับสิบเอ็ดพ่องไอ้สัส
โอ้โห
นี่เปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง
เอา ไอสัตว์เจอก็ตายเหรอ
เอาไหมมัน
อ๋อคือมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆปะ
งั้นเราแยกกันนะ
แล้วโถมไม่โถมไหม
คือคือเจออันเดียวก็โถเหี้ยโถตายหมดดิ
โถมมันคนละฝั่งอ่ะ
โถมโถมโถม
เออเรามันหายไปแล้ววิ่งออกไปคนละฝั่งนะ
ก็โถมซ้ายขวาหน้าหลังอ่ะ
คือคือมันเป็นแมปเดิมเรื่อยๆแต่ว่าตุ๊กตาหมีมันจะสุ่มเว้ย
พวกมึงอ่ะตัวคือดำดำ
อุ้ยพูดอะไรอ่ะ
<laughs>
พูดอะไรอ่ะ ฮะ สมสมสม สม
ไอ้ดำดำเลยนะสัตว์
เออ
เสียงสุดท้ายของเขา
ตัวดำดำ
ไอ้ชิดไอ้สัตว์คุย
เฮ้ยไอ้ปอนหุ่นไอ้ตุ๊กตาหมีกู
ยา
เก็บเองกูเก็บเอง
อยู่หน้าประตูอ่ะ
หายหายยังหายเปล่ากู
ยัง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 
เฮ้ยไปแล้ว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 
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
บอกแล้ว
เต็มไว้เต็มไว้เต็มไว้ หืม
อ๋อมีแม่มดหรือใครเนี่ยใช้มนต์ดำใส่ฉันฉันเลยหน้าตาน่ารังเกียจอย่างนี้เธอฆ่าครอบครัวฉันและยึดบ้านฉันไปเอลวิล่าขโมยตุ๊กตาของแม่มดนี่ไป ทำไมเราอยู่ในพื้นหญ้า
กูเห็น อ้าว แล้วทำไมกูเข้ามาข้างในอ่ะ
มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยทางออก
เชื่อกู ระดับน้ำสูงเกินไปอ๋อต้อง
อืม
ปล่อยวาล์วแดงๆมั้ย
ลดระดับน้ำน่าจะใช่
อ้าวเนี่ย
อ้าว โหลดผี
อันนี้ผี
อื
น่านไง
อ่าผีตื่นละผีตื่น
ม ว่าละไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
ตึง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 
หนีก่อนเฮ้ยอันนี้คือมันดำหรือว่าอ๋อโอเค
ไปละ
ไอ้ที่หลบกันหมดไอ้สัตว์พวกมึงนี่นะ
ไอ้กูเอาละ
เหี้ยละ
ก็ เหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้บาสคนเดียวนะถ้ามันยืนตรงกลางอ่ะกูไม่เห็นเฮียอะไรเลย
เหี้ย
โอเคโอ้เห็นละ โอ้
คงไม่ทัน
รีบปอนรีบไปเร็วปอน ปอนรีบไปเร็วจังหวะเนี้ย
เฮ้ยตื
วาวกูได้ครึ่งอ่ะแล้วจอกูเทาอ่ะ
อ โอ้เหี้ย
จังหวะนี้ กูไขอยู่
ไอเพลงสไปเดอร์แมน
ปิดน้ำแล้วปิดน้ำแล้วปิดน้ำแล้ว
เกิดมาก็
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่อยู่ตรงตรงแรกตรงแรก
ข้างไหนอ่ะ
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ใครตายวะ
นู้นอยู่ทางนู้นนะอยู่ทางนู้น
กลับไปแล้ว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 
กลับไปแล้วกลับไปแล้วเดี๋ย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 ว
อยู่มาแล้วอยู่มาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอาวาววาวในปิดเฮ้ยอะไรกูได้กุญแจกูได้กุญแจ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อูไปไปหาอูอูไปหามึงไอ้อู
เฮ้ย แล้วมันตันอะตรงเนี้ยอย่างเฮีย
ปิดวาล์วแล้วกูปิดวาล์วแล้วกูปิดวาล์วแล้ว
ปิดบาร์หมดแล้วนี่ก็เปิดประตูได้ดิ
เฮ้ย
ไอ้ป๊อตไอ้เหี้ย
มันต้องไปเอากุญแจ
ได้กุญแจแล้ว
ไอ้ปอนมีกุญแจแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลงลง
แล้วไงต่อ
มันมีไหน
มาแล้ว อู้
กุญแจในลึกสุดใครไปเอายัง
หัว เอาละเอาละเอาละ
ไอ้ไงบาสใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย อ๋อ
ปอนไปไหน
นี่นี่ทางนี้
กูไปเฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ ไอ้โอ้
กลายเป็นชิ้นเนาะ
หลบก็โง่ไม่ได้นะหลบปิดไฟก็โง่ไม่ได้
กูอยู่กูอยู่กูอยู่กู
หลบไปก็โง่มันจะรอดไหมอะ
อย่าทำอะไร
เฮ้ยกูเพิ่งเกิด ไอ้เหี้ย
ว้ายกำลังไปอ่ะ ยังต้องไปเอากุญแจใหม่เลยไอ้อูไปเอากุญแจใหม่เลย
ทำไมโดนไล่แล้วมันเดินช้าวะเหี้ย
ควาย
กูได้กูได้ยินเสียงจ้า
ตอนนี้มันอยู่ไหนวะ อุ้ย
ไอ้ดักเกิดไอ้ดักเกิด
ตัว
ไอ้เหี้ย
อ้าวสมนมนะ ตา
ไอ้เหี้ยมันมันวิ่งไม่ได้เว้ยเวลาโดนหลอกอะ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไปทีละคนไปทีละคน
ระยะ ระยะมันสั้นแต่ต้องหาที่หลบก่อนนะ
ไอ้เหี้ยอ้าวเฮ้ย what the fuck เฮ้ยมันไม่เห็นกูเฉยมันมันเลิกหลอกกูเฉยเลยอะไรวะงง
ไม่ไม่ปิดไฟปิดไฟแล้วหลบมุม
จุดเกิดเกิด
ได้กุญแจสองอันแล้วอะเอาไปทำอะไร
ดูจุดเกิด
เฮ้ยเอา rusty key มาไขนี่ดิ
ไปแล้ว
ไม่
เฮ้ยตัวกาลกินี ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยพวกมึงบังกูหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวกูบอกให้มันเข้าไปข้างในละเอ่อเราต้องรอมัน
ลองเดินกลับ
เออเดินไปทางนี้เฮ้ยเชี่ยมันโดนกูได้ไงเนี่ยสัส
เสาน้ำหน้าไอ้สัตว์ไอ้พวกกินบังเป็นไงล่ะต้องเข้าไปดูใกล้ๆอ่ะสิ
มันก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นนะมันยังไม่เลยเลยอ่ะไอ้เชี่ย
ไปนะ อุ้ย
เปิดอันไหนวะเนี่ย
ไปฝั่งนี้ไหม อุ้ยเยี่ยมมากกู
ไอ้โอ้
อย่ามา
ช่วยกูได้
ออกไปออกไป เชี่ยนี่
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกู มันอยู่กูมันอยู่กู
มันอยู่ด้านหน้าเหรอ
ไม่กูได้กุญแจมาแล้วไง
อยู่กูข้างหลังข้างหลังอยู่กูข้างหลัง
อย่านะ อย่า
อ๋อ เจ้
เยี่ยมเลย
เฮ้ย เดิน
แล้วต้องไปเปิดที่ไหนวะ
อ๋อนี่ไงห้องแรกเลยไอ้เหี้ย
ฝั่งนู้นน่ะ
อ๋อไปเปิดอันแรกนู่นเลย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไอ้อูไอ้โอ
เอ้าแล้วใครตายวะ
ไอ้เหี้ยดิ
ไอ้กลัว
ไอ้เหี้ยมันอยู่จุดเกิดจริงด้วย แม่ง
กูบอกแล้ว
เร็วเร็วเร็วมามา
ผี นี่ไงให้ตามหลังผีอะกูบอกแล้วปอน
มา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  มาเร็ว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 
ไอ้หูแกเปิดประตู
เร็ว
วิ่งมาวิ่ง
ได้
ลันลันลัน
มาวิ่งมา
แกเปิดประตูได้ไอ้ปอนหลบไอ้ปอนไปหลบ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 
ลัน โอเค
อ๋อ
หนึ่ง
ถึงใจ
ไม่ได้เปิด
หนึ่งหนึ่ง
เปิดดิเปิดดิ
เปิด
เปิดยังเปิดยัง
ไปยัง
เออเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
exit
เฮ้ยอ้าวโอเค
อ่า
อ่า เริ่มหิวแล้วว่ะ
มันหน้าจอขาวอยู่เลยเนี่ย
เริ่มหิวเหี้ยนี่มันกี่โมงกี่ยาม
<laughs> ไม่มันมันแค่เริ่มเฉยแต่ว่ากู
หาอะไร อุ้ยไอ้
เฮ้ยใครตาย
ไม่ได้กินอะไร อ้าว
ไอ้เฮียเทียนโปรเทคเตอร์
เอ้า กูโดนลูกปั้นอะไร
อ้าลูกปั้น
ไม่ใช่ต้องหากุญแจอีกแล้ว
เชี่ยละ
อ๋อเราต้องห้ามให้โดนต้นไม้ปะ
ห้ามโดนตัวมันเหรอเฮ้ยกูกูเจอกะโหลกกะโหลกที่หนึ่ง
อ้าวกระโหลก
ก่อนหยิบหยิบมาดิหยิบมาดิ
กระโหลกที่สอง
ให้ทำอะไรอ่ะ
สองพ่อมึงไง
เฮ้ยเนี่ยกระโหลกเฮ้ยกุญแจ
ต้องห้ามมอง
เฮ้ยทางนี้ไปได้
อืมหลอด
เอาอ่ะ
เฮ้ยเย้ย
ทางนี้ไม่ได้ไอ้ควายเป็นไงหันมาดูด้านหลังไอ้สัตว์เขาให้ดูด้านหน้าไอ้กลัวโถ่
ไอ้เหี้ยอะไรสัก ไอ้เหี้ย
อ้า
เอ้ย
โอ้โหแถวจุดเกิดเราเนี่ย
กระโหลกเอากระโหลกพวกกูไหม
เฮ้ยเฮ้ยเหลือกะโหลก
น่าจะได้หลายกันหรอก
แปโรบอก
สองกับสาม เดี๋ยวไปไปผลตุ๊กตานี่
ดูดิว้า
เฮ้ยนี่ไงเกตคีย์นี่นี่นี่กูเปิดแล้วอ่ะ
อ้าเทียนค่ะกูอีกแล้วใครเล่นวะ
ไอ้เหี้ย
ต่อยตัวเอ้ยบ้า
เฮ้ยใครชนต้นไม้วะ
เนี่ยผ่านตุ๊กตา
เฮ้ยกูได้กะโหลกสองแล้ว
เหี้ยเอ้ยกูก็ยืนอยู่
อ๋อสอง
อันนี้สอง
ของกูไอ้เหี้ยใครชนต้นไม้วะ
ตุ๊กตาผ่านละ
ไอปอนอ่ะ
ไม่กูตายก่อนเองกูเพิ่งมาตาย
แต่ข้างล่างอะคือยังไงวะ
เว้ย
เฮ้ยกูเดินชนที่ผ่าน
อ้าว
อ๋อเอ๊ะ
<laughs> แอะ
เทียนโปรเทคเตอร์แม่งเล่นกูรัวๆเลยกูแจกไปสิบตัวน่ะ
อืมใช่
เฮ้ยมันเข้าได้แต่ว่าถ้าถ้ามุมไม่เป๊ะเข้าไม่ได้
เหี้ย
โอ้โห
เออตาย
เฮ้ย
จบละ
กะโหลกตรงนี้ไม่มีว่ะปอน
ที่เกม
เอากระโหลก
ตรงนี้เรา
อากาศ
กูไม่ใช่เถอะเอากระโหลกกูไม่ใช่เถอะ
มาแล้ว กูหลบแบบ
ต่อ
เนี่ยตัวนี้ไงที่กูโดน
ก็มึงกลางไง
ไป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 
เซียนละกูเนี่ยเซียนแล้วเนี่ย คุย
อุ้ย อ้าวจบ
อ้าวจบแล้ว
แคสเซิล
หนีอะไรฮะ
เปิดมอสซี่แล้วตอนแล้วไงต่อวะ
อ๋อตายอยู่ดีเออ
อ้าวอีป้านี่
แล้วให้ไปไหนอะ เปิดประตูแล้วปิดวาล์วน้ำแล้วให้ไปไหนต่อวะ
อ๋อ
อันแน่เนี่ยแหละยากที่สุด
เปิดประตู
อืม
ไอ้เหี้ย
ห้องน้ำ
ตั้งใจนะน้อง
คนที่เหี้ย
น้องนี่หว่า
ไม่ spoil
น้องนี่หว่า
เออแต่มันยากอยู่นะ
no spoiler
ไอ้เหี้ยมันยากดิ